สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้ฝนตกบรรยากาศดีมากเลยนะคะ สวยงามนะคะดอก เห็นแต่ใบหญ้า วันนี้ก็มาไถไร่ไถสวนนะคะ เตรียมปลูกมันอีกแล้วนะคะ นี่ก็ไถแล้ว นี่ก็มา กำลังตัดท่อนมันอีกนะคะ เมื่อวานเอาไปปลูกแล้วนะคะหนึ่งสวนหนึ่งได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ฝาชีก็กำลังมาไถนะคะ ตอนนี้กำลังไถ ไถเสร็จนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็คงจะเป็นไถยกร่องอีก เลยก็จะมาตัดลำมันนะคะ ตัดท่อนมันไว้ปลูก โอ้โห นี่นะคะ ราก รากมัน ที่เราเอาไว้เนาะ มันก็ปลูก มันก็ออกเยอะ ถ้าหัวดกแบบนี้นะคะ มันก็จะได้หัวเยอะ รากมันที่เราซำไว้นะคะ ซำไว้ก็จะเป็น ฝอยๆ เป็นหัวแบบนี้นะคะ ไว้ดินทรายนี่หัวใหญ่มากเลย นี่นะคะ ฝาชีก็จะไปไถ ไถไป วันนี้จะไถทั้งวันนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นยกร่อง เวลาไถก็ไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะคะ ไร่นี้จะติดกับภูเขา ไร่ไหนๆก็มีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ฝนตกก็ดินก็ชุ่มชื้นแล้วนะ ดินชุ่มชื้นหน่อไม้ดอนไหล ตามลำห้วยนี่ก็ต่อไปนี่ก็คงจะมีแต่หน่อไม้นะคะ ออกเยอะแล้ว ฝนตกมาทีไรนะคะ พืชไร่พืชสวน ก็จะสวยงาม ฝาชีก็เป็นคนไถ ไถแล้วก็วันนี้คงจะไม่เสร็จนะคะ วันนี้คงจะไม่เสร็จเพราะว่ามันสอง สองสวนเนาะ สองสวนนะคะ ดินก็ร่วนซุยอยู่ เพราะว่ามันฝนก็ไม่ตกแรงเท่าไหร่ ฝนไม่ตกแรงเท่าไหร่ แต่ก็พอ พอปลูกได้นะ พอปลูกได้อยู่นะคะ ลำพันมันเราก็โห มันจะเป็นไถ ไถ ไถดินแล้วก็หว่านปุ๋ยนะคะ ไถดินเสร็จก็ หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วก็ ไถยกล่องนะคะ เพราะว่าจะเป็นแบบนี้ โอ้ หัวมันก็ยังได้อยู่เยอะอยู่นะแต่มันไม่ได้เก็บไปขายเนาะ ก็ไม่ได้เก็บไปขายแล้ว ไถออกมาก็จะมีหัวมัน วันนี้จะไถทั้งวัน เจ้ยก็เป็นคน ตัดท่อนมัน ตัดท่อนมันเตรียมปลูกพรุ่งนี้นะคะ เมื่อวานก็ปลูกได้แล้วหนึ่งสวนนะคะ หนึ่งสวน กองมะลึกคึกคืมก็ไม่พอนะคะ พันมัน ว่ามันมีสองฝากฝั่ง ฝั่งทางนี้ก็มี ฝั่งนี้จะไถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นดินทรายนี่ก็ เสียบก็คงจะง่ายอยู่ นี่ก็เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ไถ แต่วันนี้มาไถเรียบร้อย วันนี้ไถทั้งวัน พรุ่งนี้ก็จะเป็นยกล่อง แล้วก็มาตัดท่อนมันลำมัน ดินทรายก็จะปลูกมันแก้ว เวลานี้เราก็ปลูกแต่มัน ออกเยอะแล้วล่ะ ท่อนมัน อันนี้ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่งามอยู่ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝาน ฝานห้าเนาะ บางคนก็ชอบฝานสามนะคะ มันจะได้ลงลึก แต่ฝานห้าก็พอได้อยู่ ฝนตกแล้วมันก็เนาะ มันก็เหนียว ดินมันก็เหนียวเหนียว มันจะเป็นฝานห้า ไถไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นอ้อมๆเลาะเลาะไปนะ คงจะไป สำเร็จตอนกลาง แล้วก็ตัดพันมันไป ก็เตรียมอุปกรณ์ อันนี้จะเป็นพันธุ์ห้วยบง พันธุ์ห้วยบง แล้วก็พันธุ์อะไรเนาะ พันธุ์สำปะหลังก็ต้องเลือกพันธุ์นะคะ ถ้าไม่เลือกพันธุ์มันก็ไม่ ไม่ได้เนาะ พันธุ์ไหนที่หัวดกหัวใหญ่เราก็เลือกเอามา อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้แช่น้ำ น้ำยงน้ำยา ฝนตกมาแล้วก็ปลูกเลยนะคะ แต่บางคนเนาะ บางคนก็ก็จะแช่ นี่แหละ ไม่ได้แช่ก็ปลูกไว้ ซำไว้ก็มีรากออกเยอะแล้ว แต่ราก ที่ไร่ที่สวน เถียงนาเถียงไร่ก็บ่มี มาพักอยู่ในต้นม่วงนี่แหละ ว่าฝนตกแรงแต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่เนาะ แต่ก็พอดีปลูกนะคะ ถ้า ถ้าตกแรงมันจะได้เป็นก้อนๆเนาะ อันนี้มันเป็นแบบนี้อยู่ มันก็ยกร่องแล้วก็มันก็จะสวยงาม ได้ยินแต่เสียงรถไถนะคะ มาไถไร่ไถสวน ดินร่วนซุยอยู่ แล้วก็จะเอามูลไก่หรือว่าปุ๋ย ปุ๋ยรองพื้นนะคะ มาไถเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ก็ต้องรองพื้นก่อน เอากระสอบปุ๋ยมารองพื้น ประมาณสามกระสอบ ประมาณสามกระสอบ นี่ไถเสร็จแล้ว แบบนี้ก็ง่ายอยู่ ปลูกก็ง่ายอยู่ เพราะว่ามัน มันเป็นที่ราบลุ่มอยู่ ถ้าเป็นเนินเป็นเขามันก็ไถก็ไม่ได้เนาะ ไถก็ยาก ฝั่งทางนั้นก็จะปลูกยางพารา ปลูกยางพาราแล้ว ฝั่งทางนั้นก็จะปลูกยางพารา มันจะต้นยางเล็กๆอยู่เนาะ ปลูกปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็จะปลูกเสริมด้วยมันสำปะหลังอีกทีหนึ่งนะคะ ดินร่วนซุยแบบนี้พอได้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ปาชีก็ไปไถตรงนู้น มันเป็นไร่ที่นาอยู่กลาง ก็เลยเอาท่อนมันไปวางไว้ แล้วก็พากันไปตัดอยู่ที่โน่น มันถึงจะได้ไม่เกะกะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ